นี่เปิดตัว
ค่ะ
ตัวใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ AURAME นะคะ เราก็ทำธุรกิจมา ห้า ปีแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่เรามองว่ามันเหมาะสมกับเวลาแล้วที่เราจะเปิดตัวเพื่อที่จะ ก้าวสู่เอ่อวงกว้างมากขึ้นนะคะ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจเป็นเอ่อใช้พรีเซนเตอร์เป็นชิปปี้แล้วก็น้องพลนะคะ
อ๋อ สินค้าในแต่ละตัวของเรานะคะ เราจะเลือกพรีเซนเตอร์ที่เหมาะสมกับ character ของสินค้านะคะ ชิปปี้กับพลก็คือเป็น Rising Star นะคะ ที่เราต้องจับตามองเขาว่าเขาเป็นดาวดาวรุ่งของวงการเนาะ ก็เลยมองว่าเหมาะกับสินค้าตัวเนี้ยค่ะ
ปัจจุบันกระแสการตลาดของ AURAME เป็นยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่หลังช่วงโควิดมาดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเยอะมากๆเลยอะค่ะ
ทีนี้มาถามชิปปี้บ้างได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์
ค่ะ
AURAME รู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่ฝนพี่หนูทาง AURAME นะคะที่เลือกชิปมาเป็นเป็นหนึ่งในครอบครัวแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองได้ใช้อยู่แล้วแบบเป็นปีอะเป็นแป้งอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเป็นเป็น product ที่มีคุณภาพแล้วเราก็แบบ happy มากๆที่ที่มาได้เป็นพรีเซนเตอร์
คนละคะ
ผมก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่พี่ฝนแล้วก็พี่หนูนะครับที่ให้โอกาสผมได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเอ่อเซรั่มตัวนี้คือผมได้ทดลองใช้แล้วแล้วก็ดีมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคน ซึ่งที่แบบต้องลุยแล้วก็เจอมลภาวะเยอะ แล้วก็คืออยากให้เอ่อผิวหน้าเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ชอบเซรั่มตัวนี้
นะคะฝั่งพี่ต่ายบ้างพี่ต่ายเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้อะค่ะสนุก เราได้มาเจอแม่แม่ข่ายที่แบบว่าโดยปกติเราเราจะไม่ค่อยได้เจอเขาอะนะคะพี่ในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ กันมาเป็นปีที่สามเนาะเราก็ยินดีต้อนรับ ลูกชายลูกสาวเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราด้วยนะคะ
ค่ะแพทริเซียล่ะคะ
ค่ะก็เป็นเกียรติอยู่แล้วค่ะอยู่มานานค่ะครอบครัวนี้ก็ happy มากๆเนาะแล้วก็วันนี้ดีใจค่ะที่ได้มีเพื่อนๆมาร่วมแก๊งเราอีกค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ก็ครบวงจรแล้วค่ะตอนนี้ AURAME ค่ะ
ค่ะ มาฝั่งนี้บ้าง ฟังว่าเป็นไงคะ
ตอนนี้ก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะสำหรับ AURAME ก็ดีใจมากๆค่ะที่ AURAME เดินทางมาถึงจุดที่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะอาซัน
มีอะไรต้องพูดอีกเหรอครับพี่
พูดไปหมดแล้ว
คิดว่าเพราะอะไรต้องเป็นซันนะคะ
ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ AURAME ครับ ครับ
อ่ะพี่ฝนฝากหน่อยแล้วกันนะคะ ฝากถึงแบรนด์แล้วก็หรือว่าช่องทางที่แบบใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็ฝาก AURAME ไว้ในอ้อมอกของพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายของ AURAME ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สายอะไรคะ